สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมา ใช้พลศาสตร์ของไหลนะครับสำหรับการคำนวณหรือเรียกง่ายๆว่า Computation Fluid Dynamics นะครับหรือตัวย่อนะครับ CFD ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นศาสตร์ที่รู้จักในวงแคบๆนะครับ อย่างเช่นกลุ่มของนักวิจัย สถาบันการศึกษา และก็เอกชนบางส่วนนะครับ ที่ทำงานเกี่ยวกับการไหลของ พลศาสตร์ของการไหลซึ่งจัดว่าเป็นศาสตร์ที่มีความยุ่งยากและก็ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แต่สำหรับ ปัจจุบันนะครับก็มีบริษัท SolidWorks นะครับเขาก็ได้พัฒนาตัว Add-in นะครับที่เป็น SolidWorks Flow Simulation เข้ามานะครับ ที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะ จัดการกับการ Simulation หรือว่าการจำลองการไหลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแก๊สชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้เขาก็ได้มีไฟล์ที่เป็นตัวให้เราฝึกนะครับ อยู่ในเว็บไซต์นะครับ เราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ SolidWorks นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ตรงปุ่ม Support นะครับ เมื่อเราไปคลิกที่ปุ่ม Support แล้วนะครับ ไฟล์ Training File นะครับ ให้เราดาวน์โหลดนะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ เราก็เลือก รุ่นหรือว่า ตัวที่เราต้องการจะดาวน์โหลดนะครับ ในที่นี้เราจะดาวน์โหลดตัว Flow Simulation ใช่ไหมครับ ให้เราไปคลิกที่ตัว SolidWorks Simulation เมื่อเรา คลิกเลือกรุ่นที่มีแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกตรงดาวน์โหลดเลยนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ครับไฟล์ที่ได้ก็จะมีชื่อว่า SolidWorks Flow Simulation นะครับ ซึ่งภายในก็เราก็จะประกอบด้วย ไฟล์ที่เป็นไฟล์เปล่านะครับ ก็คือจะมีโมเดลที่เรายังไม่ได้ทำการ Simulation แล้วก็ไฟล์ที่ทำการ Simulation เสร็จแล้วนะครับ ก็จะให้มา2อัน อันแรก Clean นี่ก็คือไฟล์เปล่านะครับ ที่เราจะใช้เป็นตัวในการฝึกหัดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 15 บทด้วยกันนะครับ โดยซึ่งทั้ง 15 ทั้งตัวอย่างเนี่ยนะครับ เราก็จะมา ทำการทดสอบการ Simulation นะครับ ในตอนต่อไปนะครับ